อ่าสวัสดีนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่สามนะครับของวันนี้ อ่าแปลงนี้ จะอยู่ ห่างจากถนนบายพาสนะครับ ประมาณ อ่าสองร้อยเมตรนะครับ ถนนจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ หน้าที่ ถนนบายพาสจะอยู่ ด้านนี้นะครับ ออกไปประมาณสามร้อยเมตร จะเป็นถนนบายพาสนะครับ แล้ว ถนนหน้าที่เนี่ยจะเป็น ถนนคอนกรีตนะครับ ที่จะเริ่มจาก เริ่มจากมุมนี้นะครับ อ่า ที่จะเริ่มจากเสานี้ อ่า เดี๋ยวจะให้ชมนะครับที่ติดถนนสองด้าน นะครับ จะลึกเข้าไป หน้ากว้างของถนนด้านนี้ประมาณสามสิบเมตร นะครับ ถนนด้านด้านแรกเนี่ยหน้ากว้างสามสิบเมตรนะครับจะมาถึงที่จะลึกเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยว เดิน เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ อันนี้จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้เป็นถนน ด้านด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นถนนด้านข้างนะครับ เป็นถนนคอนกรีต ทั้งหมดนะครับ แล้วบริเวณก็จะมีบ้านของชาวบ้านอยู่นะครับไม่ ไม่ไม่เหงาครับอยู่นี่ไม่เหงา นะครับ โอเคนะครับ ที่จะเดินอ่า เดินตามมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ตรงนี้จะมี หนองน้ำธรรมชาติให้ด้วยนะครับเป็นตาน้ำ มีน้ำตลอดปี นะครับ คือถ้ามา จัดการตกแต่ง ไถออก สวยนะครับตรงนี้ อ่านี่นะครับ ที่ จะยาวมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ที่จะไป สุดเขตนู้นนะครับจะเห็นเสาปูน เป็นแนวเขตเขาจะ มาจากถนนนี่ตามแนวเสาตรงนู้นนะครับ จะเห็นเสาปูน นะครับ อ๋อ เอาตรงนี้ก็ได้ อ่านี่ครับ มาถึงเสาปูนตรงนี้ แล้วก็ยิงเข้าไป ด้านโน้นนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยถ่าย ที่นี่ เดี๋ยวให้ สองคนออกกล้องมั่งทีมงาน เดี๋ยวสองคนไปช่วยกันปิดปิดปักป้าย อ่านี่นะครับ ถนนจะกว้างมากนะครับ ด้านฝั่งนี้ อ่าที่เห็นอยู่นี่คือทีมงานนะครับ ทีมงานขายที่ อ่า คุณดวงนภากับ อ่าลุงลูกหมีนะครับ อ่าบริเวณนี้จะมีบ้านคนเป็นระยะระยะนะครับ ไม่ ไม่ไม่เหงานะครับ อยู่ที่นี่ แล้วก็ห่างบายพาสแค่สองร้อยห้าสิบเมตร นะครับ เหมาะที่จะทำ อ่าโกดังก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมัน มันห่างบายพาสไม่เยอะนะครับทำเป็นโกดัง สินค้า หรือจะทำเป็นบ้านสวน ครับเนื้อที่ เนื้อที่แปลงนี้สอง สองไร่เก้าสิบสองตารางวานะครับ เปิดไว้ที่สองล้านห้า นะครับ อันนี้ถูกที่ข้างเคียง บางผืนไร่ละสองล้าน นะครับ แต่ว่าแปลงนี้สองไร่เศษ เปิดไว้ที่สองล้านห้านะครับ ถูกกว่านี้ ไม่มีอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าไถขึ้นมาจะสวยนะครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ทีมงานปักป้าย ตรงข้ามนี้จะเป็นศูนย์ราชการนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ส่งต่อ มี หา ต้นไม้ใหญ่นี่วะ อ่าผืนนี้สองไร่เก้าสิบสองตารางวานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มันจะผูกตรงไหนล่ะ
บ่มีไม้
บ่มันอ้อมได้บ่ อ่า พี่หมี เข่าฟากนู้นได้บ่ จับเชือกไปฟากนู้น ผมจะจับเชือกมาฟากนี้ แล้วพี่หมีจำให้ผมก่อน
ถึงบ่อย
ถึง
โอเคได้จ้ะ เดี๋ยวได้เอาจะเพิ่งได้แอร์เด้อ
ครับ เอาขึ้นอีกบ่
เดี๋ยวนะ
ต่ำไปบ่ หรือ
ได้ละได้ละโอเค
ระดับนี้
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเอาขึ้นอีกนิดนึง
อ้าวเอาขึ้นไป
เอา โอเคโอเค
อ่าสองไร่ครึ่งนะครับอ่าสองไร่เก้าสิบสองตารางวานะครับ อ่า ท่านใดสนใจนะครับ เปิดไว้ที่สองล้านห้า ที่ข้างเคียงไร่ละสองล้านนะครับ สนใจติดต่อมาที่ช่อง บันทึกไว้ในวันวานหรือว่าเบอร์โทร นะครับ ตามหน้าปก นะครับ ที่แปลงนี้สวยครับไม่ ไม่ห่างจากบายพาสนะครับ มองไปก็จะเห็นรถ รถวิ่งอยู่บนถนนบายพาสนะครับ นี่นะครับ จะเทียบ จะเทียบให้ดูว่าที่ใหญ่ขนาดไหน เทียบจากตัวคนนะครับ ซ้ายขวา ติดถนนสองด้านด้วยนะครับ ช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ ราคาพิเศษ สองไร่เก้าสิบสองตารางวา เปิดไว้ที่สองล้านห้านะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาที่ช่อง บันทึกไว้ในวันวานนะครับ โอเคนะครับสำหรับแปลงนี้ สวัสดีครับ